ธุรกิจล้งทุเรียนคือธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาล แต่การดูแลล้งทุเรียนให้ทั่วถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย กล้องวงจรปิดติดเลเซอร์ PBD เก้าแปดแปดแปด LB นวัตกรรมใหม่เพื่อผู้ประกอบการล้งทุเรียนโดยเฉพาะ ด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ ตรวจจับเป้าหมายอัจฉริยะ ช่วยแยกแยะบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้าพื้นที่ควบคุม ป้องกันการรั่วไหลของสินค้าและทรัพย์สิน ภาพคมชัดระดับ HD เห็นทุกรายละเอียดแม้ในที่แสงน้อย ติดตามกระบวนการผลิตได้ทุกขั้นตอน พร้อมระบบแจ้งเตือนทันสมัย ส่งการแจ้งเตือนตรงถึงมือถือคุณทันที เมื่อตรวจพบความเคลื่อนไหวผิดปกติ ควบคุมและตรวจสอบการทำงาน ได้จากทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ธุรกิจของคุณยังอยู่ในสายตาเสมอ PBD เก้าแปดแปดแปด LB เพิ่มประสิทธิภาพให้ธุรกิจล้งทุเรียนของคุณ รับส่วนลดพิเศษ พร้อมบริการติดตั้ง และวางระบบโดยผู้เชี่ยวชาญ PBD เก้าแปดแปดแปด LB นวัตกรรมกล้องวงจรปิดเพื่อเจ้าของธุรกิจคนไทย